มาดูกันครับ ใครที่บอกว่ารัฐบาลลุงตู่อยู่มา 8 ปี ไม่มีผลงาน แล้วนี่อะไร ทางน้ำ ทางบก ทางอากาศ บลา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 ถ้าดูแล้วอย่าเพิ่งอึ้งนะ โปรดแชร์และส่งต่อด้วย เพื่อให้คนอื่นๆได้รับรู้นะครับ มาไปดูกันครับ เริ่มที่กรุงเทพ อาคารเทียบเครื่องบินหลังใหม่ สนามบินสุวรรณภูมิ สร้างเสร็จแล้ว รอเปิดปลายปีนี้พร้อมรถไฟไร้คนขับ ขนถ่ายผู้โดยสารระหว่างอาคาร ส่วนที่นี่กาฬสินธุ์ครับ ทางหลวงหมายเลข 12 ทางหลวงตัดใหม่ที่เริ่มจากชายแดนพม่าที่แม่สอดจังหวัดตาก ผ่านหลายจังหวัดไปจังหวัดมุกดาหาร เชื่อมกับประเทศลาว แล้ววิ่งไปถึงเวียดนามได้ แล้วนี่ครับที่กรุงเทพเร็วๆนี้ รถไฟฟ้าสายสีชมพู รถไฟฟ้าโมโนเรลสายแรกของไทย คืบหน้าไปแล้วกว่า 90% จะเปิดในปี 2565 รถไฟฟ้าสายสีชมพูและสีเหลือง ซึ่งอนุมัติสร้างในยุคคสช.ส่วนรถไฟฟ้าสายนี้สีเขียว คุ้นเคยกันใช่ไหมซึ่งเป็นส่วนต่อขยายช่วงม.เกษตร สถานีตั้งอยู่หน้ามหาวิทยาลัยของคนรุ่นใหม่ สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ปัจจุบันเปิดให้บริการฟรีอยู่นะ ส่วนถนนสายนี้คือสุขุมวิทใช่แล้วนี่คือสุขุมวิทครับ เอาสายไฟลงดิน พร้อมทำทางเท้าใหม่อย่างเป็นระเบียบ ดูเผินๆน่ะคล้ายกับถนนในต่างประเทศ แต่ที่เนี่ยประเทศไทยจ้า ลงใต้มาไม่แวะมาที่นี่ได้ยังไง ที่สงขลา ด่านศุลกากรสะเดา ด่านที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ ส่วนที่เห็นนี้ไม่ใช่กรุงเทพแต่เป็นอุดรธานี อุโมงค์ทางลอดยาวที่สุดในภาคอีสานก็เกิดขึ้นในยุคลุงตู่ ส่วนบ้านฝั่งซ้ายเนี่ยเหรอ บ้านเผด็จการ เอ้ยไม่ใช่ โครงการบ้านประชารัฐ ส่วนฝั่งขวาน่ะเหรอ บ้านประชาธิปไตย เอ้ย ไม่ใช่ บ้านเอื้ออาทรเซ่ภาพเนี้ยภาพเดียวบอกทุกอย่างจริงไหม และนี่คือการพัฒนาคลองต่างๆ สลัมริมคลองน่ะหายไปแล้ว จากนโยบายพัฒนาชุมชนแออัดของกทมนั่นเอง นี่แหละฮะ กี่ปีที่ผ่านมาในยุครัฐบาลลุงตู่พัฒนาประเทศไปไม่น้อยเลยนะครับ แล้วไหนล่ะ บอกไม่มีผลงานน่ะ ไว้ผมจะนำผลงานมาให้ชม เนี่ย เอามาให้แค่ครึ่งทางเท่านั้น ไว้ขอไปเก็บบรรยากาศมาฝากใหม่นะครับ